สวัสดีครับทุกคนครับ ผมพืชนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ และก็ในคลิปนี้นี่คือเทรดหุ้นต่างประเทศ เราจะมาเทรดหุ้นต่างประเทศกันทุกๆวันพุธนะครับ ในวันนี้นะฮะผู้ติดตามของเราโอ้โหเดินทางมาถึง เก้าหมื่นสองพัน คนแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง Money Hero ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันก่อนเลยนะครับ คุณอนุชิตบอกว่าขอบคุณที่แนะนำสาระดีๆ มานำเสนอครับ ยินดีครับผม คุณกันตาพิษนะฮะ บอกว่าอาทิตย์ที่แล้วมันร่วงทั้งหมด พอดีไม่อยู่บ้านไม่ได้เฝ้าดูออกไม่ทันเรียบร้อย ครับผมตัว eToro เนี่ยเขาจะมีเป็นแอปด้วยครับ ทั้งใน iOS Android มีทั้งหมดนะครับ พิมพ์คำว่า eToro อันเดียวกันเลยครับ ไอตัว E แล้วก็อยู่ในพื้นหลังเขียวๆ อันนั้นแหละครับ เวลาที่ออกจากบ้านเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้ว เพราะว่าเราสามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลา ดูกราฟดูอะไรสั่งซื้อสั่งขายได้เหมือนกัน เป็นพอร์ตเดียวกันนะครับ จะได้ไม่พลาดเนาะคราวหน้านะครับ คุณสเนอร์นะครับ บอกว่าขอโทษอาจารย์ที่คอมเมนต์ไม่ค่อยเหมาะสมในคลิปก่อน เฮ้ยไม่ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะ <laughs> ก็ผมว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ บางทีก็ในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ เราทำการ ดูหุ้นตามที่เขามีการส่งคำสั่งซื้อคำสั่งขายกันมากใน eToro น่ะ ผมก็เลยเอามาให้ดู โดยที่ผมก็บอกว่าผมไม่ได้รู้จักหรอกว่ามันคือหุ้นอะไรนะครับ ซึ่งเวลาที่เราเทรดมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ก็ขอบคุณคุณเสนอนะที่แนะนำรายการเข้ามาเผื่อคนอื่นไม่เข้าใจจริงๆอ่ะเขาก็อาจที่จะมองไม่ดีได้นะ เออ ผมก็จะได้อธิบายด้วย อันนี้ผมก็อาจจะที่จะมองข้ามไปนะครับ แล้วก็อันนี้มาอีกแล้วนะครับ น้องสาวเกาหลีของเรานะครับ อ่ะ ดูจนจบค่ะอาจารย์ขอบคุณสำหรับการแชร์สอบถามเพิ่มเติมนะคะ ถ้าหนูซื้อแล้วหุ้นร่วง ต่ำกว่าเงินที่มีในพอร์ต แล้วพอร์ตมันจะล้างไหม เมื่อไม่นานมานี้ ได้เปิดโบรกเกอร์อื่นแล้วผูก เอ็ม ที ไฟว์ คือต้องบอกว่า ไอ้ แพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ย เงื่อนไขมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะไม่ทราบว่าตัวแพลตฟอร์มอื่นเป็นอย่างไร แต่สมมุติแล้วกัน สมมติว่ามันคือ eToro นะครับ แล้วสมมุติว่าคุณซื้อหุ้นอะไรก็ตาม สมมตินะ คุณซื้อ Apple สมมตินะ ปั๊บปั๊บ แล้วคุณก็ส่งคำสั่ง ไหนๆก็มาแล้วก็ขอดูซะเลยนะ อ๋อ มัน มันเด้งขึ้นไปแล้วก็
มีการทำ New Low ด้วย
ไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มองลงอย่างเดียวนะฮะ สำหรับ Apple นะ ตอนนี้มองมองลง สมมติคุณซื้อแล้วคุณไม่ได้ตั้ง stop loss นะครับ เนี่ย เนี่ยเวลาเวลาที่สั่งนะครับ บวกอ่าเนี่ยผมสั่งไปร้อยหุ้น และผมไม่ยอมตั้ง stop loss ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเขาจะมีให้เราตั้ง stop loss นะเราเราสามารถตั้งได้นะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ตั้งอ่ะ เงินร้อยสมมตินะว่า Apple มันลงไปร้อยเหรียญ เงินเราก็ ก็จะหายไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นก็เอาตามที่รับความเสี่ยงได้ก็แล้วกัน นะครับนะแล้วก็จริงๆเราควรที่จะมีการตั้ง stop loss ไว้เสมอ เช่นเนี่ยโอ้เขาน่าจะเปิดลงนะ สมมติว่าเราแทงแทงขาลง short หุ้นนะฮะ แล้วถ้าเกิดมันขึ้นไปเกินเนี้ยร้อยยี่สิบเหรียญน่ะเราจะต้อง cut ออกอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ต้องต้องวางแผนไว้เสมอนะฮะ คุณ แตงใช่ไหมฮะ คุณตังนะครับ สวัสดีค่ะพี่พืชติดตามพี่มานานจนเล่นหุ้นเป็นระดับหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยินดีมากๆนะครับ แต่ตอนนี้แอบติดดอยนิดหน่อย เพราะใจร้อนเข้าซื้อก่อนถึงจุดที่ตั้งคำสั่งเอาไว้ และไม่ยอมขายของเก่า แบบกลัวไม่ได้ของถูก สุดท้ายก็เลยซื้อดอยเพิ่มเข้าไปนะครับอ่ะขอความมั่นใจจากพี่หน่อยว่าทรงกราฟ Alphabet หรือว่า Google นะครับกับ Apple จะกลับมาในจุดสูงสุดได้ไหมอ่ะเมื่อกี้แอบดู Apple ไปแล้วนะครับ ก็บอกได้เลยว่าตอนนี้ยัง และก็ยังยังน่าที่จะลงต่อได้อีกนะครับ ส่วน Google เดี๋ยวผมจะมาดูให้ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หุ้น Alphabet ดูที่ชาร์ต ทรงตรงนี้ก็ <laughs> ไม่ได้แบบว่ามันกลับตัวนะฮะ ยังยังไม่มีสัญญาณในการกลับตัว สมมุติว่าผมเอาเอา time frame ย่อยกว่านี้อีก สมมตินะ ผมใช้หนึ่งชั่วโมง ในหนึ่งชั่วโมง ชุดนี้ก็ยังไม่กลับตัวอยู่ดีนะครับ คือถ้าจะกลับตัวนะ ก็ลองลองไปเปิดตามดูนะครับ อ่า แล้วก็ใช้ Alphabet Google เนี่ย ใน time frame หกสิบ นาที และถ้าเกิดเขาสามารถทำราคา High เหนือ เนี่ยฮะ หนึ่งห้าห้าเก้า นะฮะ หนึ่งห้าห้าเก้า เอาเลขกลมๆแล้วกัน หนึ่งห้าหกศูนย์ นะ หนึ่งห้าหกศูนย์ ทะลุตรงนี้ไปได้เมื่อไหร่เนี่ย มันถึงจะเป็นการกลับตัวใน time frame หกสิบ นาทีเป็นขาขึ้น นะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ นี่แหละครับ มันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบเนี้ยนะครับ ข้างล่างคือ โอ้โห ผมไปได้พอดีเลยอ่ะ พันห้า แม่นปะ <laughs> แม่นไหมเนี่ย ผม ผมไป สั่งซื้อไว้ที่ พันห้า ไงรอบที่แล้ว เราก็จะเห็นว่าเนี่ย ตอนนี้ Google ผมกำไรไปแล้ว สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม อ่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ก็มันยังไม่ได้เป็นขาขึ้นอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องระวัง เดี๋ยวผมอาจจะรอขายแถวนี้แหละนะครับ เดี๋ยวรอขายละสำหรับ Google นะ แล้วก็มีอีกหลายตัวเลยที่ผมสั่งส่งคำสั่งซื้อไปแล้วก็ไม่ติดนะครับ เพราะว่าเรา เรารอ รอต่ำเกินไป แต่ก็ไม่แน่หรอก เพราะว่าทรงตลาดภาพรวมตอนนี้มันก็ยังเป็นสะบัดลงอยู่นะครับในสัปดาห์นี้นะครับคำถามมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาหาหุ้นเล่นดีไหมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่ตัดสินใจลงทุนนะครับ ผมจะเข้ามาดูหุ้นที่เขามีวอลุ่มในการซื้อขายผ่านตัว eToro เยอะๆนะ โดยที่ดูจาก eToro Investment ตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า eToro Investment เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกเข้ามานะครับ อ่ะหลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงมา ตรงนี้จะมีข้อมูลข่าวสารเพื่อนๆคนไหนอยากที่จะ อ่านก็มาอ่านได้นะครับ แต่ว่าผมจะมาดูตรงนี้ครับ ผมจะมาดูนี่นะครับสิบตัวนะครับที่มีคนสนใจมากที่สุด แล้วเราก็ต้องขอบอกเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ว่าผมไม่รู้หรอกครับว่าไอ้หุ้นที่โผล่มาเนี่ยมันคือหุ้นอะไรบ้าง แต่ว่าเราจะมาดูทรงกราฟของมันนะครับ เราจะไล่ดูไปทีละตัวนะครับ เพื่อนสามารถดูตามแล้วก็ เอาไปพลิกแพลงเอาได้นะ เดี๋ยวเราดูกันแค่ทรงกราฟนะครับ เดี๋ยวเราเราลองไปดูหุ้นที่เราสนใจแล้วเฮ้ยทรงกราฟมันคล้ายกันหรือเปล่า แล้วสถานการณ์อย่างนั้นเราควรที่จะตัดสินใจยังไง โอเคไหม เดี๋ยวไปดู ไอ เอ็ม เอ็ม ยู ก่อนนะครับ อ่า อิมมู อิมมูโนเมดิกนะฮะ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของอ่าการแพทย์ปะนะครับ ปั๊บเป็นไง ขอดูกราฟหน่อย โอ้โห อยู่ดีๆ มันก็กระโดดขึ้น บ้าบอมากเลยนะฮะ อันนี้บ้าบอนะครับ บ้าบอ เอ๊ะ อยู่ดีๆ กระโดดขึ้นอย่างนี้ได้ยังดูดิ ดูดิ เนี่ย อยู่ดีๆ กระโดดขึ้นไปอย่างนี้เลย จาก สี่สิบ ไป แปดสิบสี่ เลย โอ้ มันกระโดดขึ้นมาตลอดเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โห อย่างนี้เสี่ยงมากเลยนะครับ คือ โอกาสไปต่อเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันสูงมาก แต่ก่อนที่จะไปต่อเนี่ย มันจะวก วกลงมาหรือเปล่านะฮะ มันจะมีการวกกลับลงมาไหม อันนี้ อื้อหือ ก็ต้องลองดู เดี๋ยวเรา เราลองแหย่เล่นไหม นะ เราลองแหย่เล่น ถ้าเราดูเนี่ย ปกติแล้วเวลาที่เขา เขาทำไฮนะฮะ เขาทำไฮเขาก็ต้องมีการเบรกใช่ไหม ทำไฮมันก็ต้องมีการเบรกลงหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะฮะ เดี๋ยวลอง ลองเล่นขำๆดูนะฮะ เรามอง มองลงนะฮะ เราจะ short นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นหน้าขายนะครับ เราก็จะส่งขายตรงนี้เลยนะ ส่งขายตรงนี้เลย อ่า ห้าสิบเหรียญก็พอ <laughs> ห้าสิบเหรียญพอ เออ อย่าได้ อะไรมากนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดนะฮะ เปิดการซื้อขายไปเลย ปั๊บ นะ ผมเป็นการ มองลงนะฮะ ทีนี้ อ่า เดี๋ยวดูตัวถัดไป ตัวถัดไปคือ จี เอฟ เอส นะครับ ผมพิมพ์ตามเลยนะ จี เอฟ เอส L เพื่อนๆมาดูวันหลังเนี่ยไอตัวหุ้นเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะฮะ เพราะว่าไอ้วไอ้สิบหุ้นที่มีการซื้อขายผิดปกติเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปทุกๆวันอ่ะอย่างเงี้ย โหโคตรสวยเลยนะครับ ในระยะสัปดาห์นี่ผมมองมองตามอ่ะโอกาสขึ้นค่อนข้างสูงนะฮะดูดิมันมันมาที่ตรงไหนบ้างเนี่ย อ๋อมันมาเจอแนวต้านตรงนี้นี่เองเห็นไหมฮะเนี่ย ตรงนี้ฮะ อ่าแนวต้านของเขาแล้วโอ้โหนี่นี่นี่ เจอเยอะเลยนะเนี่ยโอ้แนวต้านตรงนี้ น่าจะแข็งแกร่งว่ะผมมองว่าโอกาสผ่านก็มีแหละแต่อาจจะยากนิดนึงเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็มอง มองกลับมองกลับด้านนะฮะเพราะว่าผมเห็นว่าแนวต้านค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างแข็งนะฮะกว่าที่เขาจะทะลุลงก็ยากเพราะฉะนั้นกว่าที่เขาจะทะลุขึ้นก็น่าจะยากเรามองสวนครับ เราจะขายฮะ เปิดสัญญาณขายนะครับแล้วก็เอาไว้สัก ร้อยไปเลยนะร้อยเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวผมติดตามเอาระยะสัปดาห์เอรายวันเดี๋ยวผมติดตามเอาในมือถือเอานะครับ ก็ส่งคำสั่งเลยนะ ปั๊บนะ ถัดมา เพนนะฮะหุ้นเพนมาดูซิ คือไม่ใช่ว่าเราจะซื้อทุกตัวที่มันจะขึ้นมานะฮะเราเราจะซื้อเฉพาะตัวที่มีโอกาสที่เราจะสามารถชนะในเกมนั้นได้ นี่อย่างนี้อย่างนี้เราไม่รู้แล้วมันมันมามั่วๆแล้วนะฮะ เนี่ยทิศทางเป็นขาลงแต่แบบว่าเฮ้ยมันก็ไม่รู้ว่ะว่า มันลงมาสุดหรือยังอะไรไงเนี่ยอันนี้ขอผ่านแล้วกันนะครับ ขอผ่านไปก่อน S Gen นะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะ S G E N นะครับ S Gen เปิดชาร์ตเลยครับไม่สนใจครับ ปั๊บโอ้โห ฟับฟับนะฮะ โอ้นี่คือ neckline เลยนะครับรูปแบบเป็น head and shoulder นะครับรูปแบบเป็น head and shoulder มีการเปิดแก็บขึ้นไปตรงนี้ค่อนข้างสวยงามครับ ผมมองขึ้นตามนะฮะเพราะว่า ชุดนี้เนี่ยชุดนี้อาจจะเป็นชุดในการกลับตัวก็ได้แต่ว่ามันอาจจะมีการพักฐานอยู่ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยมันก็มี มีแนวต้านตรงนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราแหย่ขาแล้วกันเนาะเอาแค่ห้าสิบเหรียญนะครับแล้วเราก็ มองมองขึ้นตามเขานะฮะ ซื้อขายเดี๋ยวเราจะแหย่ห้าสิบเหรียญนะครับก็คือเราจะซื้อมองขึ้นนะฮะ อ่า stop loss ผมไม่วางไว้แล้วกันนะครับผมจะติดตามเป็นรายวันเอา ปั๊บส่งคำสั่งซื้อไปแล้ว โอเค ถัดมา ดับเบิลยู บี ที นะครับ ดับเบิลยู บี ที Wellbit นะครับ เปิดดูชาร์ตก่อนเลย ปั๊บ อ่า เป็น sideway up นะฮะ เป็น sideway up มุมตรงนี้ก็น่าจะขึ้นแหละนะฮะ ขึ้นแล้วก็แนวต้านก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ เจ็ด เจ็ดเหรียญกว่าๆแต่ว่าตรงนี้จะขอผ่านแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมันไม่ชัดเจนนะฮะ นะขอผ่านไปก่อนนะครับ ถัดมาคือ Andy นะฮะ A N D E A N D E ปั๊บ เดี๋ยวลองดูตามนะครับ ฟับ อ๋อ ตรงนี้สวยมากครับ สวยเพราะอะไรนะฮะ ดูดูดูชุดนี้นะ ชุดนี้ขาลงมาถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็ชุดเนี้ยเปิดขึ้นไปเนี่ย มันมีเปิด gap รอบหนึ่งนะ นับหนึ่งนะฮะ อันนี้เปิด gap รอบสอง นับสองนะฮะ ตรงนี้เป็น breakaway gap แน่นอนครับ ตรงนี้น่าจะเป็น running gap นะครับ ก็มองขึ้นอย่างเดียวครับนะ เปิด gap มาอย่างนี้เห็นไหม ตอนที่เขาเปิด gap มาเขาไม่พักเลยนะ เขาวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้น Andy นะครับ หุ้นอะไรก็ไม่รู้แหละ เราก็จะเปิดบวกไปตามนะครับ อันนี้ไปที่ร้อยเหรียญนะครับ แล้วผมก็จะซื้อนะฮะ ซื้อไปเลย ชับนะครับ โอเค เรียบร้อย ถัดมาเงินผมหมดเรียงวะเนี่ย ฮะ เดี๋ยวขอดูพอร์ตก่อนนะ เงินยังเงินยังเหลือ เงินยังเหลือ รอบนี้เรารวยนะฮะ ตังเยอะ จี เอ็น เอส ดอท แอล นะฮะ จี เอ็น เอส ดอท แอล Genius พี แอล ซี ไปดูที่ชาร์ตก่อน ว้าว ตรงนี้นะครับ อ่า เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เนาะ แล้วก็เรายังมองเทรนไม่ออกเนี่ย เราจะเห็นว่า เห็นไหม อันนี้คือแนวต้านเห็นไหม แนวต้านในอดีตเห็นปะ ชุดแรกนะฮะ อันนี้ชุดหนึ่ง ซึ่งทะลุแล้ว อู้ไปเลยนะฮะ ทะลุแล้วไปเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไงก็มองบนอย่างเดียวนะครับ มองขึ้นต่อนะ เราก็เปิดสัญญาณซื้อขายใส่ไปที่ร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็ซื้อนะ เช็ค เช็คตัวนี้ดีๆนะฮะ เดี๋ยวจะพลาดนะครับ มา ส่งสั่งซื้อไปเลย ปั๊บ มาดู บี โฟร์ บี ดอท ดี อี นะครับ บี โฟร์ บี ดอท ดี อี มีหลายตัวที่ชาร์ตสวยมากนะฮะ อันนี้เป็น sideway นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะข้ามไปเลยนะฮะ ไม่สวยเราก็ไม่สนใจฮะ ไอ เอ จี นะครับ .l ไอ เอ จี ดอท แอล แล้วก็ไปที่ชาร์ต ฟับอ๋อเป็นการ เบรกลงมาครับ อันนี้สวยเหมือนกันนะ เบรกลงมาโอกาสที่มันจะวิ่งลงต่อเนี่ยโหมันสูงมากเลย เราเรา short ดีไหม นะเราเรา short sell เห็นไหม เห็นช่วงเวลาที่มันเปิดลงมาไหมฮะ เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ เปิดลงมาเนี่ยมันมันผ่อนไหมมันไม่ได้ผ่อนนะ มันมันวิ่งอย่างกับน้ำนะ แล้วก็เปิด gap เปิด gap อีกนะ เนี่ยตรงเนี้ย ใครที่ อยากเรียนรู้เรื่องทฤษฎี gap เนี่ยลองลองไป ลองไปดูนะ ดู Google ก็ได้นะ ค้นคำว่าทฤษฎี gap นะฮะ เนี่ยคุณจะเห็น ว่า gap มีความสำคัญอย่างไร และตรงนี้ก็ผมเป็นการเปิดศักราชใหม่นะ อันนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวเรา short ตามนะฮะ ตัวนี้เราจะขายนะ position เป็นขาย ไปที่ร้อยเลยครับ ส่งคำสั่งครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ auto l นะฮะ a u t o นะครับ l โอเค auto trade group ลองดูซิ ฟับอ่ายังอยู่ใน sideway อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เฉยๆนะครับ มีอีกตัวหนึ่งผมอยากดูอะ Twitter Twitter เป็นยังไง ขอดูหุ้น Twitter หน่อย อ๋อโอเค ยังไม่น่าสนใจนะครับ โดย โอ้โห มันเป็น sideway ที่แบบ กรอบมันใหญ่มากนะฮะ เป็นชุดขาขึ้นแหละ ชุดนี้ ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้นะครับ แต่มันก็ยังวิ่งในกรอบแบบนี้นะครับ เวลาลงเนี่ยโหน่าน่าใจหายนะ ลงเร็วมากนะครับ เปิด gap ลง เปิด gap ลง โคตรน่ากลัวนะครับ หุ้นอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับ ในสัปดาห์นี้นะพอร์ตเราก็ โอ้โห ผมซื้อไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ผมซื้อไป พันสามร้อย เหรียญแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีที่รอคำสั่งนะฮะ รอเนี่ย เห็นไหมรอคำสั่งซื้อ เจ็ดร้อย เหรียญนี่ยังซื้อไม่ได้ทีนึง เพราะว่าราคาหุ้นมันยังลงมาไม่ถึงนะครับ แล้วก็มีที่ซื้อไปได้เนี่ย ซื้อไปเมื่อกี้นะ มีติดลบกันบ้าง ประปรายนะครับ มันก็ต้องมารออัปเดต เออ ผมเห็นมีคน Copy พอร์ตผมด้วยนะฮะ อันนี้ คือโดยส่วนตัวผมไม่ได้เปิดให้ Copy นะครับ แต่ว่าไอตัวยอดเงินมันเกินพันเหรียญไง มันก็เลยเป็นการเปิด Copy อัตโนมัติ ก็พอร์ตนี้มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นะ มันมันไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้เอาไว้ เล่นให้เพื่อนๆดูทางบ้านนะครับ แล้วก็เอาไว้เป็นแบบเป็นวิทยาทานอะทำให้พวกเราดูว่าเรามีการตัดสินใจซื้อตัดสินใจขายอะไรกันยังไง มีจุดในการเข้าซื้อเข้าขายยังไงนะครับ จะ Copy ก็ Copy ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าอะไร เพราะตัวแพลตฟอร์มมันมันเอื้อต่อการ Copy อยู่แล้ว หรือเพื่อนๆจะเทรดเองก็ได้นะครับ ผมก็แนะนำให้เทรดเองนะครับ แต่จะ Copy คนเก่งๆก็ได้นะ เออผมเนี่ยถือว่าในแพลตฟอร์มนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่าเก๋ามากนะครับ เราก็ศึกษาตัวนี้ได้ไม่นานเท่าไหร่ แต่เห็นว่าเออมันเจ๋งดีก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่นะครับ และต้องการเปิดพอร์ตกับตัว eToro นะครับ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะของคลิปนี้นะฮะมันจะมีลิงก์ที่ฝังเอาไว้ใต้คลิปอยู่นะครับ ก็เลื่อนลงไปดูครับที่ description ก็คลิกสมัครที่ตรงนั้นนะครับ แนะนำว่าสมัครผ่านทางลิงก์ของช่อง Money Hero เนี่ยดีกว่า เพราะว่าเวลาที่มีโปรโมชั่นมีอะไรเนี่ย เราจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมัครจากแหล่งอื่นเนี่ย มันก็จะไม่เข้าเงื่อนไขอีก เพราะฉะนั้นแล้วนะ ก็แนะนำถ้าติดตามช่อง Money Hero อยู่แล้วก็สมัครผ่านทางลิงก์ตรงนี้ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ที่ดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับพอร์ตของผมพอร์ตน้อยๆเนี่ยนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพุธหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ